ติดเต๋า อี พี นี้ที่ทุกคนรอคอยมาถึงแล้ว น้องโชคดีแมวรถตู้ตัวน้อยสมาชิกใหม่ของครอบครัว
ไปไหนไปไหนไปไหนนั่งก่อนครับส้ม
ผมจะดิ้นผมจะดิ้นปล่อยหนูนะ
ขาล็อกก่อนขาล็อกก่อน
บอกให้ปล่อยหนูอย่ามาจับหนูนะ
ขาล็อกก่อน
จะได้ย้ายเข้าบ้านใหม่จากกรงน้อยสู่ห้องแมวเป็นครั้งแรก
อื้อหือเดินชิลเลยนะ
งานนี้โชคดีจะปรับตัวเข้ากับพี่ๆได้ไหม ใครจะเป็นมิตร ใครจะขู่ฟ่อตามไปลุ้นความสนุกและความน่ารักกันได้ในติดเต๋า
ไปมาเล่นกันดีกว่า
อี พี นี้เลยครับ
คุณจะทำไมทำหน้างั้นลูก
ให้จะพาหนูไปไหนอีกแล้วเนี่ยไปหาหมอเหรอครับ ไปหาอีกแล้วเหรอครับ อ๋อ ที่นี่คุ้นๆนะผมจะโดนฉีดยาอีกหรือเปล่าเนี่ย ฮะ ไอ้พาผมมาทำอะไรครับ โอ้ นี่ไงโชคดีชื่อผมเองครับ
ตัดเล็บก่อนอาบน้ำนะโอเคไหม ฮะเล็บยาวเร็วจังเลยตัดบ่อยมากเลยเนี่ยอาทิตย์ละครั้งเลยนะเนี่ยเอาหนวดมาใกล้นะเดี๋ยวตัดหนวดนะ
เอ้ย เอ้ยลองไปก่อน
โอเคเล็บมือเสร็จแล้ว
อ้าวกระเท้าหมดนี่
ขาหน้าเสร็จแล้วแล้วขาหลังบ้างมาไปไหนไปไหนไปไหนนั่งก่อนครับส้ม
ผมจะดิ้น จะดิ้นปล่อยหนูนะ
ขาล็อกก่อนขาล็อกก่อน
บอกให้ปล่อยหนูอย่ามาจับหนูนะ
ขาล็อกก่อน ขาล็อกก่อนโอเคล็อกนี้ ล็อกนี้นะไปไหนลูก
อย่ามาจับผม
หนีบเลย
อ้าว
นอนนิ่งๆลูกโอเค
โอเค
ดีมาก
ยอมแล้วครับป้าเต๋า
แป๊บหนึ่งนะ
เอ้ยเอ้ย
โอเคอีกข้างหนึ่งครับ
ฮะเสร็จแล้วเหรอ
แฟนคลับรออยู่
สวัสดีครับ
โอเคไหม อ่ะเกาะไว้เกาะไว้อ่ะ
ยังไม่เสร็จอีกแล้วเนี่ย
เกาะไว้เกาะไว้ยากจังเลยนิดนึงลูกนิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวอ่ะให้ไม่ยาวเลยไม่ตัด
โอ้ยหนหวยดิ
ก็ยังไม่ยาวเท่าไหร่โอเคโอเคโยนโยนให้ก็ได้ไม่ตัด
โอเคขอบคุณครับ
อาบน้ำกันดีกว่า
ฮะ
อาบน้ำไหมครับ
ไม่อาบ
นี่ครับสามเดือนแล้วเริ่มซนแล้วเริ่มไม่ค่อยให้ตัดเล็บเท้าแล้วหวงเล็บหวงเล็บเดี๋ยวจะมาดูกันว่าจะตัดเองได้จนถึงอายุเท่าไหร่นะเป็นเด็กดีเปล่า
ก็มันจักรจีอ่ะ
เด็กดีไหมครับ
ไม่ดีหรอก ฮะ ไอ้ตัดอีกแล้วเหรอ เฮ้ยไอ้มันจักรจีพะเต๋าไปดีกว่า
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยนี่มา
อ่า
นี่มา
มันแอมคอยดอกนี่แน่ชิว
เฮ้ยไหนอะ
ฮะ โอ้ย โอ้ย
อยู่ข้างบนอย่างนี้ดิ้นไม่ได้ เสร็จโจร
โอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วแพ้แล้ว
เรียบร้อย เรียบร้อย ไปอาบน้ำ
ฮะไม่อาบ ฮะมีกล้องด้วย มาไม่ได้นะหนูโปนะไม่อาบได้เปล่า
เอา
ไม่อาบได้ไหม
เอาเอาอะไรครับ
ไม่เอาไงไม่อาบน้ำไงป้าเต๋าไม่รู้เรื่องเหรอ
เอา เอา
ไม่เอา
อย่าโดนนะอย่าโดนนะสูงนะลูก
ฮะ
โอเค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 
ไม่เอา
แชมพูเด็ก
เก่งมากครับ
โอ้ยมันเย็นมันเย็นน้ำเย็น
เก่งมากครับโชคดี โชคดีอาบน้ำหน่อยนะ
ผมสะอาดอยู่แล้วจะอาบทำไมเยอะแยะ
นิดเดียวครับนิดเดียวสุดหล่อ
ปีละครั้งก็พอแล้ว
อย่าเพิ่งไปไหนนะลูกโอเคอาบน้ำก่อนอาบน้ำก่อนได้หอมหอมไงเราไม่ได้อาบน้ำนานแล้วนะตั้งแต่เตะย่าหางด้วยหางหาง
โอ้ย ไอ ผมสะอาดอยู่นะโอ้
เอาเอา ถูก้นหน่อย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 ครับโอเคโอเคโอเค
โอ้ยโอ้ยฟินฟินฟินโอ้ยฟินฟินฟิน
เก่งมากครับไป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 
ฮะ อุ้ยหนาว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 
อะไรครับโอเค
หนาวหนาวหนาว หนาวครับหนาวครับหนาว
อ๋อจะปิดน้ำเองเหรอลูก
โอ้
โอเค
ย
โอเคใกล้เสร็จแล้วครับ โอเค เสร็จแล้วครับ
พาผมไปเป่าขนได้แล้วอ้าย เบี้ยวไปโอเคโอเคนวดหน่อยโอเค
เดี๋ยวได้กินเปียกลูกเดี๋ยวกินเปียกเดี๋ยวได้กินเปียก
ฮะ ไม่เอาเปียก
ไม่เอาเลย
เอาแห้งก่อนตอนเนี้ย
เอาไหม โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ
ผมหล่อไหมครับ
ผมหน้าเดฟจังเลย
โชคดีหล่อไหมครับ
นี่
ผมหนาวมากกว่าครับตอนนี้
รีบพาไปเป่าขนได้แล้วครับป้าเต๋า
โอเคไหมครับ สะอาดแล้วนะไปเป่าขนกันดีกว่าซักแห้งเนาะโอเคไหม
โอเค ไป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  ไปให้ได้แล้ว
นี่ครับอาบเสร็จก็ต้องรีบเช็ดตัวเลยเพราะว่าแมวแมวไทยน่าจะขี้หนาวน่าจะไม่ค่อยชอบอาบน้ำเท่าแมวพันธุ์
แล้วจับผมอาบทำไมอ่ะ
แต่ว่ายังไงเราก็ต้องอาบบ่อยๆนะครับเพราะว่าแมวเด็กก็ซนอ่ะเพราะฉะนั้นน้ำลงน้ำลายอะไรเงี้ยเวลาเราเล่นจะได้ไม่ต้องแพ้ไงเผื่อแบบว่ามีใครมาบ้านเราแล้วแพ้น้ำลายแมวเงี้ยถ้าเขาสะอาดตัวสะอาดเงี้ยก็จะไม่ค่อยภูมิแพ้ขึ้นเท่าไหร่
ฮะ อาบบ่อยเลยเหรอ ไม่มีใครแพ้ผมหรอก
เช็ดก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอาไดร์เป่าเป่าร้อนแบบกลางๆแล้วก็เป่าเย็นนะครับจะไม่ร้อนมากเพราะแป๊บเดียวก็แห้งแล้วแมวไทย
เป่าสักทีพ่อเต๋า อ้ออ้า
นี่ลมเย็นนะจะเข้าบ้านแล้วจะเข้าบ้าน
โอ้โอ้โอ้
อ่าพุ่ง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 
เฮ้ยผมแห้งแล้วผมขนไม่หนาหรอก
สุกแล้ว หางลูกหางใกล้ใกล้แห้งแล้ว
ผมหล่อยังครับ
ผมมุดเลย
ไปไหนลูก อ๋อโอเค
เสร็จหรือยัง
แห้งยังครับแห้งหมดหรือยัง
แห้งแล้ว
ฮะเดี๋ยวพี่ดาวเปียกให้กินโอเคไหม
ได้ครับมีแมวเลียไหมโอ้เท้ายังเปียกอยู่
ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ว้าย เฮ้ย
เก่งมากครับเสร็จแล้วเสร็จแล้วครับ
เสร็จจริงนะ
หอมเลยหอมมาก
จริงหรือเปล่าครับ
เอาขนมไหมเดี๋ยวพี่ดาวให้
เอาครับ
เอาไหมเอาไหมเอาไหมเรียไหมแล้ววันหนึ่งเรียกว่าสองหนาวเปล่ากินขนมไหม
กินครับ
วันหนึ่งเรียกว่าสองกินขนมไหมกินขนมเปล่า
กินครับชิมหน่อยสิ
กินไหม นี่ไงเก่งมากอาบน้ำก็ได้กินขนมด้วย
อ่า
โอ้ยกินอร่อยมากเลยกินด้วยได้ปะ
เฮ้ยอร่อยมากเลย อย่ามาแย่งผมนะ เดี๋ยวผมสวบให้
แบ่งกินได้ปะแบ่งกินได้ปะแบ่งพ่อกินได้ปะ
ไม่ได้ ของผมคนเดียวผมอาบน้ำแล้วต้องได้กินเปียกคนเดียว
มานี่มานี่ ตรงนี้
อ่ะลงมาลงมาลงมาครับ
จับผมลงสิครับ
โอเค ขอมือขอมือขอมือ
เอาไป
ขอมืออ่า โอเค
เอาไปเลย อย่าเอาดึงออกไปสิ
เปื้อนหน้าตัวเองลูกเพิ่งอาบน้ำมา
พ่อทำผมทำไม ฝีมือพ่อเต๋าครับ
หน้าเปื้อนแล้วเลียออกก่อนเลียออกก่อน
เลียไม่ได้ครับ
เลียได้ไหม
เช็ดให้หน่อย
โอเคสวัสดีครับมาขอมือขอมือก่อนโอเค เก่งมาก
ขอมือให้ได้แต่ขอตังค์ไม่มีนะ
แซ่บวะ แซ่บหลายครับพ่อเต๋าแซ่บมากเลย
ไงนะไงนะ
เงยอยู่ที่ไงครับ
สองขา
เอ้
โอเค
ยผมฟังภาษาคนออกนะ
เก่งมาก
เก่งมากมากเลยโอ้
นี่เป็นไงล่ะ
professional เนี่ย
โอเคครับเราอาบน้ำโชคดีเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต่อไปเราจะพาโชคดีเข้าไปในห้องพี่ๆทั้งเจ็ดตัวนะครับไปดู reaction กันว่าแต่ละตัวจะเป็นยังไงบ้างนะครับส้มจะรอดหรือเปล่าเอ้ยโชคดีจะรอดหรือเปล่านะครับติดตามมาได้ ไปดูกันเลยครับ เจอเพื่อนแล้วเอาปีนดิปีน ไม่เจอพี่ๆไหนลูกปีนทำไมลูกหืม
ว่าไงครับพยายามมินทักทายน้องหน่อย
อ๋อ ลิซ่าลิชชี่ มองใหญ่เลย
พี่ลิซ่าเล่นกับหนูหน่อยอันแน่
ดูนะครับว่าจะเข้ากันได้ไหมพี่ชี่พี่ชี่เป็นไง พี่ชี่อุ้ยอุ้ยพี่ชี่ถอยพี่ชี่ถอยพี่ชี่ถอยโอ้ยน้องเข้าหาน้องเข้าหาโอ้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  วิ่งไปนู่นละ
ลักกี้ทำอะไรนี่บ้านผมนะพี่ลักกี้ทำอะไรครับเล่นกับผมหน่อยครับ
ลักกี้ไปแล้วว่าน่ารักจังเลยไม่ทำเด็กไม่ทำเด็กแต่ลิซ่านี่โดนลิซ่าทำนี่
อันนี้นี่
อ้าวลิซ่าลิซ่าอย่าลูกใจเย็นลูก
โอ้ นี่นะผมหลบได้อะ
เอาหัวชนกันหน่อย นะ คุณอยู่ทำอะไรลูก คุณอยู่ทำไมทำหน้ากันลูก คุณอยู่ทำหน้าแบบแฮ่ นี่ผมขึ้นไปหลบได้นะผมปีนต้นไม้เก่งนะ
พี่ฮยอนเหรอเล่นด้วยกันเปล่า
โอ้ขนตั้งเลยนี่ไอ้นี่นอนนอนนอนนี่
ให้ดมหน่อยสิ สนิท
โอ้จีบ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 อะไร
อ้าวนี่แน่ นี่แน่หยอกหน่อยก็ไม่ได้
นะ
ลักกี้ทำอะไรอ่ะ
ดูคุณแม่แฮปปี้มอง
เฮ้ย อะไรอ่ะตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรโอ้ไม่กลัวเลยอ่ะไม่กลัวพี่ๆเลยอ่ะ เอาละเอาละเอาละโรเซ่โรเซ่ เซ่เซ่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะลิซ่าไปละลิซ่าไปละ
อ๋อที่ฝนเล็บนี่โอ้ ผมชอบเล่นสายนี่มากเลยครับโอ้โหมันมือเลยโอ้โหมันมือเลย เอาละลักกี้ไปละลักกี้ไปละ
นี่ กงยูโชว์หน่อยก้าวไง
มันต้องเกาอย่างนี้หนู เกาแบบเบาๆไม่ใช่เกาแรงๆ
โอ้โหเดินชิวโอ้โหอ่าอ่าไปไหนลูก
เฮ้ยวันที่มีน้ำอ่ะผมหิวน้ำจังเลย
กินน้ำได้ไหมอ่ะ อืมไม่ต้องตกใจพ่อเอง เอาอุ้ยแซ่บเลยนี่อุ้ยน้ำมันคืนนี้มันคือแซ่บแต่ว่า เฮ้ย อันนี้อาหารอะไรอ่ะ
ดูพี่ๆทั้งเจ็ดดูชิลมาก happy คือมองอย่างเดียว เดินชิลเลยนะโอ้โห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  โอ้โหโอ้โห เออแฮปลักกี้ดึงลงมาเลย
เล่นเบาๆสิเดี๋ยวของพวกพี่พังหมด นี่โดโชว์เลย
อ่ะคุณแม่แฮปปี้ออกลง คุณแม่แฮปปี้ออกลงแล้ว
ลิซ่าทำอะไรลูก ดูสถานการณ์ค่ะ
แล้วดูเซ่มอง พี่พี่มอง
เฮ้ยตกใจหมดเลยเฮ้ยพี่กงจุ๊บๆหน่อยครับป๊อปโป้
กงยูไปทำหน้างานหรอก
พี่ๆไม่มีใครเล่นด้วยเหรอ
ใครว่าจ้องกันใหญ่เลย ดูหน้ายอนดิ สงสัย
เฮ้ยเด็กนี่ใครวะ
ยอนมินจ้องนานมากกงยูก็จ้องนานมากทำอะไรต่อครับสีส้ม หืม
ไหน ดมสิ เฮ้ยอย่านะอย่านะเฮ้ยนี่ใครอ่ะที่ไหนเนี่ยผมเข้าไปอยู่ได้ไหมครับบ้านกระบองเพชร
จ้องใหญ่จ้องใหญ่
ขอสำรวจบ้านหน่อยนะครับเข้าบ้านดีกว่า เฮ้ยมีที่นอนด้วยเหรอเนี่ยมีผ้าห่มด้วยมีตุ๊กตาด้วย กี่โมง เข้าไปทำอะไรกัน เอาละตาขย้อนมั่ง มาเล่นกันนะ มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะโอ้จะข้ามเดียวลูกขึ้นโต๊ะแล้ว ชอบไหมครับมาเจอพี่พี่ชอบไหมครับ ชอบมากครับโอ้อะไรอยู่ในรูโอ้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  ผมนั่งด้วยนะคะพี่กงชอบแทงสนุกไหมครับเนี่ยผมสอนนะมันจับไม้อย่างนี้ใช่จับไม้อย่างนี้ใช่ แล้วสัมภาษณ์หน่อย แฮปปี้รู้สึกไงบ้างคะรู้สึกดีนะคะมีอะไรมาวิ่งเล่นดีดิชี่รู้สึกไงบ้างครับเออผมก็ชิวๆนะครับยังไงก็ได้
A few moments later.
ไอ้นั่นทำอะไรลูก พอลักกิ้วทำธุระอยู่ชวนพ่อเขามาเล่นอีกแล้ว เฮ้ยทำอะไรมาเล่นกันดีกว่ามาเด็กๆเอ๊ะ
ว่าทำไมเล่น มาดูครับอันนี้คือเขาเล่นกันหรือเขาอะไรฮะหมั่นเคี้ยวหรือเปล่าครับ ลักกี้หมั่นเคี้ยวน้องเหรอใครดูช่วยบอกหน่อยนะครับแต่จะไปดูพี่เขาเกลี่ยทรายทำไมลูก
ไหน เฮ้ยทำอะไรอ่ะนี่นะ นี่แน่
ยังไม่หยุดเล่นเลยนะเนี่ย หลับแน่คืนนี้
หลับแน่แน่
มีเพื่อนเล่นละลักกี้ลักกี้เล่นด้วยเซมอง ไถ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 
Five minutes later.
หลับแล้วหลับแล้วเล่นจนเป็นหลับอันนั้นตื่นตื่นอ้าวไม่หลับยังไม่หลับเมื่อกี้จะหลับหนึ่งชั่วโมงผ่านไปครับยังไม่นอน เซ ตอนแรกมันจะหลับ ออกมาอ้อน มาอ้อนเอามาอ้อน มาอ้อนพ่อลูก ไปไปนอนไหม ไปนอนไหมครับไป let's go ไปนอนกันเถอะ เซ่ว่าไงลูกสรุปนะครับก็โชคดีเนี่ยคือพยายามจะชวนพี่ทุกตัวเล่นนะฮะแต่พี่ทุกตัวเนี่ยคือโตแล้วไงก็แบบนั่งนิ่งๆดูแมวนี่ทำอะไรนะอะไรเงี้ยลิซ่าก็จะแบบขี้รำคาญนะครับส่วนลักกี้เนี่ยเหมือนจะเล่นด้วยนะแต่ว่าลักกี้น่าจะไม่รู้แรงตัวเองนะครับชอบงับคอน้องนะครับงับคอแล้วก็ร้องไม่ใช่น้องร้องนะตัวเองร้องงับแล้วก็ร้อง แต่ซึ่งมันเหมือนเหมือนตัวผู้จะขึ้นตัวเมียแต่ว่าลักกี้ทำมันแล้วอะไรเงี้ยแต่นี้ไม่รู้ว่าเขาหยอกกันยังไงใครรู้นะครับว่าลักกี้หยอกน้องแบบนี้เพราะอะไรพิมพ์กันเข้ามาบอกนะครับแล้วก็อยากรู้ว่าอันตรายไหมนะฮะเพราะเห็นกัดก็งับงับอ่ะแต่ไม่รู้ว่าต่อไปละสายตาเราไปเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับแต่น้องก็ยังเด็กด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมอาจจะยังไม่ได้เอาเข้ามาอยู่ด้วยกันตลอดเวลาอาจจะเอาเข้ามาตอนที่มีคนอยู่ด้วยจะได้คอยสังเกตนะครับผมโอเค
เซ่น้องเป็นไงบ้างครับก็ดีนะคะแต่ชอบมาแย่งโต๊ะสนุกหนูหนูไม่ชอบค่ะโต๊ะสนุกนี่ของหนูไปแล้ว
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบาย